นกฟาร์ม TK ครับ
นกฟาร์ม TK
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 TNK อ่ะ TNK เขาเขียนว่า TNK
นกฟาร์ม TNK
บ้านคุณยศ TNK Farm
อ๋อ
อันนี้เราอยู่ฟาร์มแรกครับบ้านคุณยศ TNK Farm นะครับ เฟซใช้ชื่อว่าส
เสาไพจิตร
อ๋อ TNK ผมก็มองตั้งนานว่าตัวไหนตัว T ตัว
ครับผม
K อ๋อหงส์หยก TNK
เสาไพจิตรครับ
ไพจิตรคือชื่อเฟซ
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวมาดู
อ๋อเลี้ยงไก่ด้วย
อ๋อมีทั้งไก่ทั้งนก
คือทั้งไก่ทั้งนกหงส์หยกเนี่ยเขาบอกว่าเลี้ยงมานี่รอบที่3แล้ว นะ
ไม่ครับ
อันนี้คือโรงเรือนแต่ก่อนที่จะพูดถึง โรงเรือนฟาร์มแรกนี่เดี๋ยววันนี้บังซันคลอง20นะครับ พิธีกรของ ช่องหงส์หยกแปดริ้วนะครับ คุณดีมนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังตลอดโอ้นี่เสื้อสวยนะคุณดีมนะสีจัดจ้านเลยนะ นี่ใครอยากได้นี่บอกคุณดีมได้นะ
บอก
ประมูลให้ประมูลเดี๋ยวถอดประมูลแบบคุณก๊อฟอวตาร <laughs> ดูเสื้อผมมีโลโก้เฮ้ยทำไมของคุณโลโก้คุณมาอยู่เรียงกันแบบนี้ของผมมันอยู่ต่ำอ่ะ
เออ
นี่เขาทำผิดเหรอ
เท่ากันนะพี่ ตอนในนั้นมันตัวแดงมันจะเป็นตัวเลี้ยงลงมาตอนมันเป็นกระดุม
อ๋อ
ถ้าเป็นตัว
โอเค จริงๆต้องอยากต้องเรียงสามแบบนี้ถ้าเป็นเสื้อคอกลมเรียงแบบนี้เลยโลโก้
ครับ
แต่ถ้าเป็นเสื้อคอปกนั่นจะอยู่คนละตำแหน่ง
ลงมาหน่อยนึงครับ
โอ้เสื้อสีสวยนะดูผมบ้างดีกว่า ผมสีเหลืองนี่ สีเหลือง ครับ ก็ มาฟาร์มแรกแล้วเดี๋ยวเรามาดูนก หงส์หยกกันที่นี่อาจจะไม่ได้มีสีพัฒนาเยอะนะ เพราะว่าเริ่มกลับมาเมื่อประมาณต้นปีจะเป็นสีแบบว่าสีตลาดนิดนึงครับสีดั้งเดิมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมอยากจะบอกว่า วันที่1เนี่ยพฤศจิกายนนะครับเรา มีเรื่องของการลุ้นรางวัลเลขท้าย2ตัวทั้งล่างและบน นะครับอัปเดตนิดนึงว่า ปกติมี ฟอลโล่ ตัวเมีย1ตัวแล้วก็ split ฟอลโล่ อีก1ตัวเป็นรางวัลเลขท้าย2ตัวครับเมื่อวานหัวหน้าแป้งปั้มแรงนะครับ
คุณดีมา
แนะนำแล้วก็
ถ่ายเลยป่ะ โอเคได้
ส่ง
นี่เราคุยได้
รางวัลพิเศษนะครับดีต่อใจมากๆนะครับเป็นเสื้อของปั้มแรงนะครับโอ้โหอยากได้มากเลยเสื้อปั้มแรงนะครับ ให้อีก2รางวัลครับรางวัลเลขท้าย2ตัวบน นะครับได้ทั้ง เสื้อปั้มแรงแล้วก็ได้ทั้งสติกเกอร์ติดรถนะครับ ก็ สำหรับท่านที่ทายถูก2ตัวบนได้แน่นอนส่วน2ตัวล่างเนี่ย ให้เลือกนะครับระหว่างนกหงส์หยก ถ่ายได้เลยนะถ่ายได้เลยเดี๋ยวพี่จะเบาๆแล้วเสียงพี่จะดูนกข้างใน ส่วน รางวัล2ตัวล่างเนี่ย เลือกได้สำหรับคนรักนก ก็เลือกนกฟอลโล่ไป2ตัวนะฟอลโล่1 split 1คนรัก ปั้มแรงก็เลือกเสื้อไปนะครับ มี2รางวัลให้เลือกสำหรับเลขท้าย2ตัวล่างนะครับยังเหลือเยอะครับเลข
ตอนนี้เรา
เราทำบุญทั้งหมดนะเลขใบละ เลขละ200 บาทเนี่ยเรานำไป
เคฟาร์ม
ทำโรงทานให้กับผู้
แนะนำตัว
ของ
แนะนำ
โรงทานก่อการดีของหัวหน้าแป้งปั้มแรงนะครับ ส่วน
ครับผม
กิจกรรมเนี้ยจบไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะมีกิจกรรมอื่นๆมาให้อีกอาจจะต้องมานั่งไลฟ์ประมูลนกเหมือนเดิมเพราะตอนนี้นกที่บ้านหยุดตายแล้ว หลังจากที่พายุเข้านะครับแล้วช่วงนั้นนำนกเข้าบ้านเยอะก็มีสูญเสียไปครึ่งร้อยได้นะครับตอนนี้นกหยุดน้อยใจอดัมแล้ว
สตาร์ไลท์
ผมก็
มาในการเลี้ยงนก
จะทำกิจกรรมให้ต่อแต่วันนี้มาเยี่ยมฟาร์มแรกนะครับอยู่แถวแยกสตาร์ไลท์
ครับผม
ฉะเชิงเทราหรือว่าแปดริ้วนะครับ ก็เลยจะมาโปรโมทเรื่องของโอ้ยตัวนี้ spangle ลายสีหางนี่มันพิเศษกว่าชาวบ้านเขานะปกติ spangle หางจะเหลือง
อ๋อตอนนี้ทำ
นะครับ
ก็คือต้องบอกว่า
spangle ตัวนี้พิเศษหน่อยหางมีสีติดมาด้วย
มีการเลี้ยงนกหงส์หยก
อันนี้ก็เป็นสีดั้งเดิม
เลี้ยง เลี้ยง
สีพื้นสีตลาดที่ ราคาต้นทุนไม่สูงในช่วงเวลานี้นะครับ
ก็คือสาเหตุที่รอบหนึ่ง
เพราะว่าทาง
เพราะอะไร
คุณยศเนี่ยเขามีไก่
ไปแล้วก็กลับมาเลี้ยงใหม่
เลี้ยงอยู่ด้วย นะครับ
อ๋อก็คือ
เราก็มีนกหงส์หยกเนี่ยเขามารอบที่3แล้วอันนี้ใช้รังมะพร้าวนะ
ผล ก็คือคนที่ ครับผม
แล้วก็
ตอนนั้น
ใช้คอนเดียวนะครับ อันนี้มีอาบให้นกอาบน้ำอันนี้บางสูตรเขาบอกว่าดีนะทำให้นกสุขภาพดีเรื่องการที่มีนกเป็นถ้วยอาบน้ำให้แต่ต้องเปลี่ยนวันต่อวันนะ
ก็คือ
เรื่องถ้วยต้องเปลี่ยนวันต่อวันนะครับ
เริ่มเลย
อันนี้ก็จะเป็น millet ขาว
อ๋อ
แต่จริงนกเนี่ยควรจะได้รับสารอาหารหลากหลายนะใส่ millet ขาวกับ
ไป
อาหารอย่างอื่นได้นะครับเป็นข้าวปงข้าวเปลือกอย่างอันนี้ข้าวเปลือกด้วยนะครับหรือว่าจะข้าวรายข้าวโอ๊ตนะครับ หรือว่าจะใส่ millet สีอื่น หรือว่าเกรดอื่นๆนอกจากเกรด A ก็ได้นะ คือกินหลากหลายสลับไปนะครับแล้วก็พืชผักผลไม้อย่าให้ขาดนะ วิตามินตอนแรกผมไม่เคยใช้พวกวิตามินที่เป็นเคมีแต่รอบนี้พอเจอกับตัวเองในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนหนักๆแล้วเดือนที่แล้วเนี่ยบ้ากิจกรรม นะครับบ้ากิจกรรมการ ก่อการดีนะครับ พอไปไหนมาไหน <laughs> เอานกไปส่งนกร่วมบุญไปส่งเนี่ย เห็นแล้วก็เห็นนกบ้านอื่นก็สวยไปหมดนะครับก็อยากได้พออยากได้เรานำเข้าบ้านเนี่ยจำนวนเยอะๆในช่วงสภาพอากาศมันแปรปรวนเนี่ย มันมีผลตอนแรกไม่คิดว่าจำเป็นจะต้องใช้ยาตัดโรคหรือว่าอะไรเลยนะเพราะปกติผมไม่ค่อยได้ให้วิตามินกับนั่นผมจะให้น้ำเปล่าน้ำสะอาดวันต่อวัน
สูงหน่อย
ปรากฏว่าเอากับสภาพ
มากกว่า
มาใช้กับสภาพแวดล้อมปัจจุบันไม่อยู่นะปีนี้ครับสภาพแวดล้อม
จะอยู่ประมาณ
ในช่วง1วันนะมันแปรปรวนมากนะครับในการที่เลี้ยงนกในแต่ละฟาร์มอาจจะไม่เหมือนกันแต่ผมเนี่ยเลี้ยงเพื่อที่ปกติจะเปิดรับแดดกับรับลมรับฝนอยู่แล้ว
500เป็นนก
โซนรับแดดรับลมรับฝนนะโซนที่ทำให้นกมีปัญหาเยอะเลยที่ผ่านมาเป็นโซนที่พักนกเพราะฉะนั้นก็เลยปรึกษาคุณหมอวีคุณหมอวีบอกว่าอากาศวันหนึ่งอ่ะมันเปลี่ยน3ฤดูเนี่ย นกเราจะเอาไม่ค่อยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ควรจะมียาตัดโรคไปบ้างให้นกนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาเยี่ยมฟาร์มนกก็ แนะนำเรื่องของการใช้ยาวิตามินไปบ้างนะครับเพราะปกติผมเองไม่ค่อยได้ใช้ นะครับผมจะไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าผมใช้น้ำเปล่าแล้วก็เมล็ดธัญพืชแล้วก็พืชผักผลไม้สลับกันไปในแต่ละวันแต่รอบเนี้ย พอเห็นนกสูญเสียเยอะเนี่ย จากการที่เรานำนก ย้ายเข้าบ้านใหม่ เยอะๆในช่วง เวลาเดียวกันเนี่ย แล้วเราไม่ได้ ตัดโรคแยกกรงก็จริงนะแยกแต่ละชุดจริงนกร่วมบุญเนี่ยของผมมาส่วนใหญ่รอดแต่นกตัวเองที่ซื้อมาใหม่เข้าบ้านใหม่เนี่ย เอาเป็นว่า หลายสิบชีวิตที่เอามาจากบ้านคนอื่นที่บอกไปคัดมาช่วงบ้ากิจกรรมเนี่ยไปบ้านไหนเห็นนกสวยเอาเข้าบ้านเอาเข้าบ้าน เดี้ยงเรียบเลยเดี้ยงเรียบเลย <laughs> เสียดายอยู่ถึงบอกว่า คราวหน้าถ้าทำอีกนะก็จะต้องตัดโรคบ้าง คุณหมอแนะนำว่าให้พวกใช้พวกยาเอนโลนะตัดโรคมันมีหลายยี่ห้อแล้วแต่นะครับที่เกี่ยวกับเรื่อง การดูแล สุขทั้ง ระบบทางเดินหายใจและระบบทางเดินอาหารนะครับ ก็ มันจะมีสูตรการใช้แต่ละบ้านไม่เหมือนกันแต่ยาก็ถือว่า ให้ไว้ก็ดีสมัยก่อนเลี้ยงนกหงส์หยกอังกฤษผมให้ทุกเดือน แต่ฮอลแลนด์ผมคิดว่าเขาเป็นนกที่อึดถึกทนไงคิดผิด ที่ผ่านมาก็เลย ทำให้นกฮอลแลนด์ของผมอะ มีปัญหาตอนนี้ก็คือ สัญญากับตัวเองและหน้าฝนจะไม่รับนกเข้าบ้าน หน้าที่มีสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงในแต่ละวันเยอะมากกว่าหนึ่งฤดูเนี่ย จะไม่นำนกเข้าบ้านแล้ว เราไม่มีเวลาดูแลตลอดไงถ้าเรามีเวลาดูแลตลอดเราจะเห็นอาการที่นกเขาซึมนกเขาไม่นั่นเรายังพอแก้ทันแต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย บางทีเห็นนะ แต่ต้องออกไปส่งนกต้องออกไปรับนกร่วมบุญเนี่ยบางที จะกลับมาแก้ปัญหามันไม่ทันแล้ว นะครับแต่ตอนเนี้ยที่บ้านสงบดีแล้ว ยืนไว้อะไรแบบสงบเลยไม่ใช่นะก็คือหยุดการสูญเสียไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ฟื้นฟูนะครับ ใช้วิตามินให้นกสมบูรณ์กลับมาแข็งแรง มันมีบางส่วนของบางมุมอะที่ ใช้ชีวิตชิลๆสบายๆนะในบ้านเรา อันนี้มาฟาร์มคนอื่นแต่พูดถึงนกอดัมตลอดเลยนะเพราะว่าถือว่าอันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเองก็แนะนำกันไปเล่าสู่กันฟัง ไปชมนกคนอื่นไปด้วยนะฮะอันนี้เป็นนกสีพื้นๆที่เห็นกันในท้องตลาดทั่วไปแหละเพราะว่าอันนี้คุณยศเนี่ยเขากลับมาเลี้ยงใหม่ เขาก็ไม่ได้เน้นสีสูงอะไรมากมายราคามัน จับต้องยากอันนี้มันเป็นราคาจับต้องง่ายๆนะครับ หลักร้อยต้นๆนะครับแล้วก็ ก็ราคาประมาณนี้ครับถ้านกสวยก็มีราคาที่ดีขึ้นนกธรรมดาก็ราคาอยู่70 80 100ซึ่งเขา พอใจแล้วไงคนเลี้ยงพอใจ แล้วสามารถสร้างรายได้รายเดือนได้อยู่แล้วครับอย่างที่บอก ผมจะนับ1กรงเนี่ย มีกรงเพาะหงส์หยกหนึ่งกรง นะครับ1กรงเพาะเนี่ยผมให้ค่าเฉลี่ยเป็นลูกนกนะครับ 1.5 ตัวต่อเดือน นะครับถ้ามุดเลี้ยง10กรงก็ลูกนกลงรังต่อเดือน15ตัวแต่นกไม่ได้ลงรังทุกเดือนนะต้องบอกก่อนนกมันจะลงรัง2เดือนครั้ง ผลผลิตประมาณ 1.5 ตัวต่อเดือนถือว่าเป็นผลผลิตที่ ปกติสมบูรณ์นะเลี้ยงนกดูแลสมบูรณ์ปกติแต่ถ้าต่ำกว่านี้คุณต้องไปแก้ปัญหาอะไรบ้างคือถ้าลูกนกคุณน้อยกว่า 1.5 ตัวต่อเดือนโดยค่าเฉลี่ยต่อกรงเนี่ย คุณต้องไปดูว่าคุณให้อาหารแบบไหนดูแลนกอย่างไรนกคุณถึงไม่แข็งแรงสมบูรณ์ที่จะทำให้ลูกนกแต่ละคอกอ่ะ ออกมาได้ 3-4 ตัว ต่อครั้งแล้วรอดหมดนะครับอันนี้คือคุณต้องไปแก้ไข วิธีแก้ไขมีหลายเทคนิคนะครับ อันนี้ก็เป็นฟาร์มแรกที่เรามาครับอยู่แถวแยกสตาร์ไลท์ มีประมาณ50คู่นะเห็นเขาว่าประมาณ แล้วอาจจะเพิ่มเติมมาอีก ปกติที่นี่เลี้ยงไก่ชน ครับ มาสักครู่เราพูดถึงนกกระดำแล้ว ต่อไปผมก็จะปรับแล้วนกเนี่ยผมจะแนะนำตลอดนะ สมัยเลี้ยงนกอังกฤษผมจะแนะนำให้คนซื้อเข้าบ้านนะซื้อช่วงเช้าก่อนเที่ยงให้นกมาปรับสภาพ เราก็เตือนคนอื่นมาเยอะนะแต่ฮอลแลนด์ตอนที่เราไปทำกิจกรรมร่วมบุญโอ้โหเรา เข้ามาถึงบ้านมืดเนี่ย บางทีนกอะตอนเช้าก็เขาเรียกอะไรอยู่กรงเดียวกันจริงที่เอาเข้ามาใหม่พร้อมกันเนี่ย ก็ ยังปรับสภาพไม่ได้ยังไม่กินนะครับ แล้วถ้าเราไม่มีเวลาไปดูต่อว่าเฮ้ยอาหารเขายุบบ้างหรือเปล่าเนี่ย ซื้อนกมาแล้วเนี่ยเขากินอาหารมากน้อยหรือไม่กินหรือน้ำยุบไปบ้างหรือเปล่าเนี่ย บางทีเราไม่มีเวลาสังเกตต้องสังเกตนะนำนกใหม่เข้าบ้านดูเขากินไหมอาหารที่เรามีมันต่างจาก ฟาร์มเดิมที่เขาเลี้ยงหรือเปล่าถ้ามันไม่กินเนี่ยต้องโทรไปถามเจ้าของฟาร์มเดิมว่าเขาเลี้ยงด้วยอะไรก็ใช้อาหารนั้นแล้วค่อยๆผสมของเราเข้าไปใหม่ นะครับปรับให้เขาเรียนรู้กับอาหารใหม่ที่อยู่ที่เราอ่ะกำลังจะให้เขาในอนาคตหรือให้เขาในปัจจุบันนั้นนะครับ ก็ต้องมีบ้างเพราะบางตัวเนี่ยผมอ่ะที่ผมอ่ะ รู้ช้าเพราะว่ามันมีหลายสาเหตุการนำนกใหม่เข้าบ้านเยอะเนี่ยแล้วมันมีปัจจัยที่ผมเอาไปเปลี่ยนภาชนะใส่อาหารด้วย ผมใส่ภาชนะ เอาภาชนะใส่อาหารเนี่ยไปเปลี่ยนใหม่เป็นพลาสติกแล้วมีฝาปิด ผมก็ไม่แน่ใจเฮ้ยนก มันอยากจะมุดลงไปกินไหมคือมีตัวสองตัวเนี่ยเวลาเขาหิวเขาอาจจะมุดลงไปแต่พอดีนกย้ายเข้าบ้านทีละ 5-6 ตัว นะครับมาพร้อมกันเนี่ย ถ่ายเคฟิตหน่อยครับ <laughs> เคฟิต เดี๋ยวรอนิดนึงตอนนี้ที่มาอยู่สัตว์ปีกกันนะ คือถ้านกมาอยู่ในบ้านพร้อมกันหลายๆตัวบางตัวเนี่ย บางตัวนี่เขาเหมือนกับเขามีอายุเขาเก๋ากว่านะเขาก็จะ ไป ข่มตัวเด็กได้ตัวเด็กที่เราเอาเข้าบ้านบางตัวเนี่ยเขาก็ยังไม่ค่อยกล้ากินอาหารใหม่ๆ หรือภาชนะที่มันไม่เหมือนเดิมเพราะนั้นเนี่ย ช่วงแรกที่นำนกเข้าบ้านควร ขลุกอยู่กับเขานิดนึงสังเกตพฤติกรรมนกเขานิดนึงนะครับให้เขาอยู่ตัวได้สัก1 สัปดาห์ครับผมว่า1 สัปดาห์นั้นเขาจะอยู่ตัวละ จริงๆผมก็รู้นะแต่ว่าตอนนั้นผมไม่มีเวลาดูรายละเอียดถึงตลอดทุก7 วันเลยพลาด สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับคุณแกะ ก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับแล้วก็อย่าลืมนะกิจกรรมของผมนะครับ วันที่1ครับร่วมบุญลุ้นโชคนะครับมีหัวหน้าแป้งมาสนับสนุนรางวัลเพิ่มนะครับเป็นเสื้อปั้มแรงนะครับอยู่ในโพสต์ปักหมุดเลยหน้าเฟซผมนะครับมีเลข ละ200ครับยังเหลืออีกหลายหมายเลขนะ มาลุ้น เลขลุ้นร่วมบุญได้นะเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์เหมือนทำบุญอ่ะเหมือนจริงๆอ่ะก็จะไปขอเงินฟรีๆมาเอ้ยทำบุญกันครูจ๊าก200 300อันนี้เอามาร่วมสนุกกันเอาเลขที่ชอบนะครับเลขที่ชอบมาร่วมบุญกัน นะครับ ได้ทำบุญด้วยแล้วก็ได้ร่วมสนุกกันด้วยแล้วก็มีโอกาสได้นกกลับไปเลี้ยงด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปคงต้องมานั่ง ถามเทคนิคแต่ละคนที่นำนกเข้าบ้านนะอาจจะมีวิธีการดูแลไม่เหมือนกันไอเราก็ประมาทไง ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกรงเราไม่พอเราก็ซื้อกรงเพิ่มมาเพียบเลยนะ ซื้อมาจนล้นบ้านละอันนี้คุยกับพี่ชัยตลอดพี่ชัยบอกโอ้ ตอนแรกว่าจะเลี้ยงแค่10 คู่20 คู่นะขำๆไปมาเห็นนกเพื่อนสวยไงปีนี้นกเพื่อนสวยเยอะมากเลยเอาเข้าบ้านเพียบเลย ซื้อกรงไม่ทันนกอ่ะปีนี้จนเต็มพื้นที่ของเราไปหมดแล้ว พอเต็มก็ปัญหาก็เกิดเลยเจอหน้าฝนมาช่วงเดียว2 อาทิตย์2 อาทิตย์ชีวิตอดัมเปลี่ยนเลยนะครับ จากจะมีนกดีๆทำในปีหน้าตอนนี้หมดแล้ว หมดเลยหมดเกลี้ยงเลยโอ้น่าสงสารตัวเองนะ ตอนนี้ก็เลยอาจจะไม่มีนกสวยออกมาโชว์ให้เพื่อนๆแล้วเดี๋ยวอดัมก็จะใช้เวลากับ ต้นไม้แทนดีไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้นอกใจหงนะแต่จะบอกก่อนว่าเดี๋ยวช่วงหลังจะโพสต์เรื่องต้นไม้เนี่ยอย่าว่ากันนะเพราะช่วงนี้ขอพักสัก3 เดือนรอนกของเราฟื้นก่อนจับคู่ใหม่อยู่นะครับเป็นนกเด็กประมาณ4 เดือนจับคู่ใหม่ นะครับก็อาจจะต้องรอดูผลผลิตประมาณเดี๋ยว 2-3 เดือนนะถึงจะได้เห็นผลผลิตช่วงนี้อาจจะไม่มีนกสวยๆมาโชว์นะครับเพราะนกสวยๆเนี่ยที่ซื้อมานำเข้าบ้านมาเนี่ย มันไปหมดแล้วนะครับ มันน้อยใจดำ ไปหมดแล้ว บางคนบอกเฮ้ยพี่อดำมึงนี่เลี้ยงนกมาเป็น10 กว่าปีมึงยังมาพูดเรื่องนกตายมันเป็นไปได้ทุกคนอะไรมันเกิดเรื่องจริงมันเกิดมาต้องยอมรับนะครับ เราดูแลไม่ดีสิ่งมีชีวิตมีโอกาสสูญเสียได้นะเพราะฉะนั้นทุกคนที่เลี้ยงนกต้องอย่าลืมที่ผมเตือนไว้ บางคนมีสูตรเรื่องวิตามินเรื่อง ยาป้องกันอะไรก็จะตัดลงตัดโรคอะไรก็ไปศึกษากันมานะครับ ผมก็จะไม่เคยใช้เลยเลี้ยงหงส์หยกฮอลแลนด์คิดว่าอึดถึกทนไม่เคยใช้ยารอบนี้ความคิดเปลี่ยนยังไงก็ต้องใช้เพราะอยากให้เขาอยู่กับเรานานๆนะครับ เขาอึดถึกทนจริงแต่ถ้าเราไม่ดูแลเขาอย่างดีเขาก็อยู่กับเราไม่นานนะครับ
สำหรับลูกนกที่
แล้วของผมในบ้านเนี่ยมีการตายแบบตรอมใจตายด้วยนะแยกผู้แยกเมียไปคู่สองคู่เนี่ย มีคู่สองคู่ที่มีปัญหาตรอมใจตายนะครับ แยกตัวเมียออกมาจากตัวผู้วันเดียวครับตัวเมียตายก่อนครับอีกวันหนึ่งตัวผู้ตายตามเลยที่บ้าน บอกอันนี้ก็มาแชร์กันบางตัวเราก็ไม่มีสาเหตุเนาะแต่คิดว่าที่เราสอบถามจากคุณหมอเนี่ยปัจจัยที่นกสูญเสียบ้านผมเยอะสุดเนี่ยน่าจะเป็นสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงในแต่ละวันเนี่ย บ่อยเกินไปมันมี3ฤดูวนไปวนมานะครับมีทั้งร้อนฝนหนาวเพราะฉะนั้นเนี่ยปีหน้าก็เป็นประสบการณ์ของผมที่ผมจะแนะนำว่า ต่อให้เจอนกสวยในช่วงฤดูฝน เราก็ อาจจะได้แค่จองอย่าเพิ่งนำเข้าบ้านนะครับ แล้วถ้าย้ายนกเข้าบ้านผมจะย้ายช่วงเช้า ถ้ามาช่วงเย็นมันเคยมีปัญหาทั้งนกเมื่อก่อนนกอังกฤษเนี่ยย้ายเข้ามาช่วงเย็นเนี่ยตอนเช้าตายมีนะ ผมเข้าใจว่านกเขาตื่นตกใจบินชนกรงมีตายนะนกอังกฤษตัวใหญ่ ส่วนฮอลแลนด์เนี่ยอาจจะมีปรับสภาพไม่ได้บ้างบางตัวทั้งที่เราบางทีมองเขาภายนอกเหมือนนกเขาเป็นนกที่แข็งแรงอึด แต่บางทีเนี่ยถ้าเราดูแลเขาไม่ได้ ดูแลอย่างดีอะครับ เขาก็อยู่กับเราไม่ได้นานนี่ฝากไว้ อันนี้คือคลิปแรก ฟาร์มแรกที่
ทำนาเองข้าวเปลือกจากที่บ้าน
ติดตามได้ในหงส์หยกแปดริ้วนะครับคุณยศ
เพราะว่าเจ้าเขา
เขาชื่อว่าสออะไรนะครับ
ต่อได้จิตครับ
สอไพจิตรนะครับนี่ดูคุณจ๊ากถ่ายสวยไหม ดูครูจ๊ากถ่าย นะครับ สอไพจิตรฟาร์มแรกเดี๋ยวฟาร์มต่อไปไปที่ไหนครับ
บังฟิกครับ
บังฟิกโอเคเดี๋ยวไปเจอบังฟิกวันนี้ ก็แนะนำอีกหนึ่งฟาร์มที่อันนี้คือผมเชื่อว่าราคานกตลาดแหละ ถ้าใครอยากได้ราคาไม่แพงผมว่านะมาติดต่อเขาได้นะครับ ที่ฟาร์มแรก นะครับทางคุณยศ TN หงส์หยก TNK นะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับวันนี้ก็จะมี4ฟาร์มก็จะมี4คลิปสั้นๆประมาณ 10-15 นาทีเล่าเรื่องประสบการณ์เลี้ยงนกหงส์หยกนะครับแชร์กัน เรื่องดีๆเรื่องไม่ดีผมแชร์หมดครับผมเอาเรื่องจริงมาคุยนะครับหงส์หยกที่บ้านตายจะมาบอกว่าเฮ้ยกูเลี้ยงมานานกูเก่งไม่ใช่นะมันมีพลาดกันก็มีบางทีเราไม่ได้มีเวลาดูแลตลอดก็มีโอกาสที่ทำให้สูญเสียเฮ้ยตัวนี้ก็สวยนะ ตัวนี้สวยนะ ความสวยของนกอะผมว่ามีเยอะเนาะ
ครับ
เฮ้ยคุณจ้าไปอาบน้ำที่ไหนมาเนี่ย
อ๋อผมร้อนครับ
อ๋อเหรอ <laughs> ตัวเปียกเชียวนะครับ หงส์หยกแต่ละสีแต่ละตัวเนี่ย มีเสน่ห์ของเขาบางตัวที่แบบว่าเฮ้ยทำไมสวยแล้วราคาไม่แพงกระแสมันยังไม่มานะมูลค่ามันเลยยังไม่เกิด แต่ถ้า คุณโพสต์กันบ่อยๆอ่ะคุณโพสต์กันบ่อยๆอ่ะผมเชื่อว่าเดี๋ยวหงส์หยกก็กลับมาเดี๋ยวงานประกวดเนี่ยมีมาช่วยกระตุ้นทางหนึ่งละเดี๋ยวถ้าคุณโพสต์นกสวยๆประจำเดี๋ยวคนนอกเห็นน่ะ เขาก็จะชอบเขาอาจจะหลงเสน่ห์เพราะตอนนี้ในโลกออนไลน์เนี่ยอย่าพูดแต่อย่าว่าเลยแต่เรื่องนกหงส์หยกอะไม่ว่าจะนกสารพัดนกอะ ก็โพสต์กันน้อยกลุ่มหงส์หยกนี่ดีกับปีก่อนๆนะหงส์หยกเนี่ยมีหลายกลุ่มมากที่ยังพอแบบว่า ไปโพสต์ไปพูดคุยไปทักทายกันนะครับแต่ก็ยังไม่เยอะเท่ากลุ่มต้นไม้ตอนนี้กลุ่มต้นไม้เนี่ยกระแสแบบ โพสต์ในแต่ละวันเนี่ยเป็นร้อยๆโพสต์พันโพสต์เลยนะในแต่ละกลุ่มแต่ละเพจที่เขาแบบทำกิจกรรมกันอยู่นะครับ ผมก็เลยมองว่าตรงนี้ทำให้คน รักสัตว์หลายๆคนหลายๆกลุ่มนะครับก็ไป เลี้ยงต้นไม้กันเป็นเรื่องปกติพอกระแสดีคุณค่าเกิดนะครับเหมือนกันผมก็ยังต้องไปเลย ผมไปฆ่าเวลาหน่อยเพราะรอหงส์หยกผมเนี่ย นะ อีกสักพักหนึ่งนะผมมั่นใจว่า ปี 2566 ผมจะมีนกสวยๆที่ต่างชาติไม่มีอยู่ในบ้านบ้างนะครับ ก็รอไปก่อนนะครับแต่แทนที่จะเร็วขึ้นเพราะว่าเราสะสมนกไว้เนี่ย สวยๆเยอะเลยเสียไป นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ อันนี้ความรู้เรื่องนกหงส์หยกและประสบการณ์การเลี้ยงนกของอดัมก็มาแชร์กันระหว่างการที่มาเยี่ยมฟาร์มนกนะครับ มีตัวไหนเด็ดบอกนะอันนี้เอามีฟอลโล่ด้วยเหรอ เอามีฟอลโล่ด้วยนะแต่กี้ไม่เห็น
อันไม่ใช่ครับ
หรือว่าตาแดงเฉยๆอ๋อโอเคโอเคเห็นตารางโอเคนกพวกลูติโน่อาบิโน่นะ
นกตาแดงครับ ใช่
โอเค
ส่องลงไปเลย
ครับ เป็นนกตาแดงอาบิโน่ลูติโน่เพราะว่าทางคุณยศน่าจะไม่ได้ลงทุนสูงในเรื่องของ
ลีครับลี
อ๋อนี่กลุ่มรีซีเพราะเขาเป็นหน้าปกเขาจะเป็นรีเป็นหลักเขาน่าจะชอบรีซี
ครับผมชอบกัน
อันนี้แต่ว่ามันเข้ากับแฟนซีนะมันไม่ได้รีใช่ป่ะมันเป็น double นะดูแล้วตะกี้ เป็นรีกับ double นะครับ นี่โอเคเลยนี่มาคุณไม้ครูจ๊ากครูดีมนะครับแล้วก็บังซันฟาร์มแรกผม ทิ้งไว้เท่านี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปติดตามในช่อง YouTube แบบเต็มรูปแบบที่นี่ครับช่องหงส์หยกแปดริ้วนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับ คือกดติดตามกดติดตามสั่นกระดิ่งด้วยยิ่งดีเพราะหลายคนไปดูคลิปอย่างเดียวแต่ว่าให้กำลังใจแค่กดไลค์ นะครับไม่ได้กดติดตามครับผมก็ฝากหงส์หยกแปดริ้วก็ฝากช่องอดัมด้วยครับผมขอบคุณครับ
แต่ของเราเนี่ยนกมันไข่ดีอยู่แล้ว ไข่ดี ก็มีก้อน